วันนี้จะมาทำความสะอาด แปลงกุยช่ายเพื่อนๆท่วมหมดแล้วหญ้าท่วม แต่ว่าก็นั่นแหละพูดถึงว่าเขายังงามอยู่นะคะ ยังงามอยู่เพื่อนๆแต่ว่าเราไม่มีเวลามาดูแลเขา ก็เลยหญ้าท่วมค่ะ ถอนออกให้เขาหน่อยนึงเนาะ ประโยชน์เขาเยอะ กุยช่าย มีวิตามิน ซีวิตามินมีฟอสฟอรัสสูงเนาะเพื่อนๆ กินกับผัดไทยก็อร่อยนะ ผัดใส่ตับหมูตับอะไรก็อร่อยเพื่อนๆก็ต้องดูแลเขาไว้หน่อย หญ้าท่วมค่ะ ฝนเยอะ แต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรเป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่เป็นอะไรค่ะเขายังอยู่ดีอยู่ แต่กอใหญ่ๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็น พันธุ์ใบใหญ่เนาะ กุยช่าย ทำขนมกุยช่ายอร่อยเพื่อนๆ ไม่ได้มาดูแลเขา ว่าจะเอาตัดไปผัดใส่ไข่ก็ได้อร่อย เราชอบมากโดยส่วนตัวชอบขนมกุยช่ายเนาะ อร่อย มีประโยชน์เยอะด้วย แคลเซียมฟอสฟอรัส เบต้าแคโรทีนก็สูง ดูแลเขาหน่อยค่ะ ตอนแรกว่าจะมาตัดอย่างเดียว ที่ไหนได้ มาเห็นหญ้าท่วม มันไม่รู้หญ้าอะไรหญ้าพวกนี้ก็ กำจัดยาก นี่ ไปได้แล้ว นี่ก็ ตัดไม่ได้หรอกค่ะถ้าตัดกับ เครื่องตัดหญ้าก็จะมาตัดต้นเขาด้วยเนาะเพื่อนๆ ต้องถอนเอา ตรงนี้ค่อนข้างเหลือง ฝนเยอะเกินไปก็ เหลือง นี่ค่ะ นี่เราต้องปาดออกเนาะเพื่อนๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ใบ ถ้าใบแก่ไปมัน กินไม่อร่อย เราต้องปาดออกอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ไข่เนาะเพื่อนๆเนาะ ปาดออกให้เขาขึ้นมาใหม่ค่ะ ปลูกง่าย ปาดออกไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เขาจะขึ้นมาใหม่ มีดไม่ค่อยคม เอาไปดองก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ ทำผักดองก็ได้ มีดเราไม่ค่อยคม เดี๋ยวเราค่อยพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาเนาะเพื่อนๆ รดน้ำหมักก็ได้ค่ะ ถ้าปุ๋ยหมักยังไม่เป็น โอเค นี่เพื่อนๆดู เราได้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันค่ะ วันนี้พามาดูแล พามาตัดกุยช่าย โอเคค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ